เทศบาลนครแม่สอดออกปฏิบัติงานล้างถนนพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัส สิบเก้า แยกถนนอินทรคีรีหน้าวัดอรัญญเขตไปถึงแยกยิ่งยงค้าไม้ตลาดประชารักษ์ค่ะ
ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยนำรถบรรทุกน้ำออกทำการฉีดน้ำล้างถนนพร้อมยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า บริเวณถนนอินทรคีรีหน้าวัดอรัญญเขตไปถึงแยกยิ่งยงค้าไม้ตลาดประชารักษ์โดยเริ่มออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเจ้าหน้าที่เทศกิจนำรถออกประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวได้รับทราบก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดจะทำการฉีดพ่นน้ำพร้อมกับน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ถนนอินทรคีรีหน้าวัดอรัญญเขตไปถึงแยกยิ่งยงค้าไม้ตลาดประชารักษ์โดยได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดี และทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดจะนำรถบรรทุกน้ำพร้อมน้ำยากำจัดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ออกปฏิบัติงานในคืนวันที่ สาม เมษายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาจะออกทำการล้างถนนพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ถนนชิดวนาแยกตลาดบ้านเหนือวงเวียนพระพิฆเนศไปจนถึงสี่แยกปังกี ในวันที่ สี่ เมษายนที่ชุมชนสักทองวันที่ ห้า เมษายนที่ชุมชนตาลเดี่ยววันที่ หก เมษายนที่ชุมชนชุมพลพัฒนาวันที่ เจ็ด เมษายนที่ชุมชนสองแควหนึ่ง วันที่ แปด เมษายนที่ชุมชนสองแควสองวันที่ เก้า เมษายนที่ชุมชนร่วมใจวันที่ สิบ เมษายนที่ชุมชนประชารักษ์วันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ชุมชนดอนชัยวันที่ สิบสอง เมษายนที่ชุมชนวัดหลวงบริเวณหมู่บ้านถุงทองวันที่ สิบสาม เมษายนที่ชุมชนบ้านเหนือสามัคคีวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ชุมชนแม่สอดวิลล่าและวันที่ สิบห้า เมษายนที่ชุมชนร่วมแรงจึงฝากประชาสัมพันธ์มาให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวได้รับทราบโดยทั่วกัน